สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะตอนนี้กนิกาก็มาอยู่ที่ท่าน้ำวัดสร้อยทองเจ้าค่ะเรามาอยู่ตรงโป๊ะเรือแล้วเจ้าค่ะแล้วบังเอิญ ก็มีพวกนกพิราบนะเจ้าค่ะนกพิราบแล้วก็ มีปลานะเจ้าค่ะปลาสวายเจ้าค่ะ ลมเย็นมากลมดีดีแล้วฝั่งนู้นคือ เป็นวัดเหมือนกันนะคะกนิกาก็ไม่ค่อยทราบนะคะสวยมากธรรมชาติค่ะ เหมือนน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแบบเดียวกันเลยเนี่ย
เนี่ยเป็นเจ้าพระยา
นี่เหรอคะอ๋อเขาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเขตเชื่อมนะคะกนิกาไม่ค่อยเก่งเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะคะ รู้ค่ะแต่ว่ามันนานแล้วเราไม่ทราบสถานที่กราบขอโทษนะคะกนิกาก็ชอบแบบนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีเรือข้ามไปฝั่งนู้นนะเจ้าค่ะน้ำเชี่ยวมากเลยน่ากลัวจริงๆ โอ้ ปลาเยอะมากเลยดูสิดูสิ นี่เลยเจ้าค่ะ สุดยอดสุดยอดนี่เลย ถ้าวางบนมือก็โอ้โห มาสิคะมาสิคะ มาสิคะ <laughs> มาทำบุญร่วมกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะกนิกามาวัดแล้วก็มาให้อาหารปลาอาหาร นกแล้วก็มีความสุขนั่นสะพานอะไรคะ พูดได้อธิบายได้
ไม่สะพานพระเจ็ด
ฮะ
สะพานพระเจ็ด
อ๋อตอนนี้อยู่ตรงสะพานพระราม7นะเจ้าคะเพราะว่าต้องถามน้องชายเพราะกนิกาไม่ค่อยทราบ อะไรประมาณนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือวัดนะคะวัดวิมุตติ ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะมันไกลค่ะ
อะไรอ่ะวัด
วัดวิมุตติยารามหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่คนไทยอ่านหนังสือไม่ออกมันไกลค่ะสายตายาวค่ะสายตายาวค่ะถามว่า
ไอ้ท่าเรือวัดทอง
แก่ นี่เลยค่ะเนี่ยก็พอดีมีพี่ๆ ที่ไม่รู้จักแต่ว่าเขาก็ใจดีเนาะมาทำบุญเขามาวัดเขาก็เนี่ยมาให้อาหารปลาอาหารนก นี่เลยค่ะเขาธรรมชาติมากเลย
นี่ดูสวยอ่ะ
ชอบเนาะ เนี่ยเขาเนี่ยดูสีสิสีขาวสีเทาโอ้สวยมากสวยมากโอ้ยเดี๋ยวเขาลงเขาแย่งอาหารกันใหญ่เลยดูสิ น่ารักน่ารัก พี่
เอาปลาด้วยพี่
พี่ พี่ผู้หญิงผู้ชายก็มาทำบุญนะคะ โทษนะพี่หนูขอถ่ายไม่เป็นไรเขาน่ารักค่ะเนี่ยได้บุญเนี่ยทำแล้วสบายใจค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ทำบุญด้วยกันค่ะ
พี่ๆสองคนค่ะทำบุญด้วยกันนะแตะมือให้กันขอบคุณนะคะพี่
ค่ะค่ะ ทำบุญด้วยกัน
ให้พี่ประสบความสำเร็จทั้งคู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
มาทำบุญร่วมกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะก็น่ารักพูดแล้วก็ขนลุกนะแล้วมาเจอคนที่เขามีจิตใจดีโอ้เดี๋ยว นี่สี นี่คุณคนนี้นี่สีน้ำตาลเลย นี่เลยค่ะ ก็มีเรือนะคะเรือที่ข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มีเรือแบบว่าท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ชม รอบแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่กนิกาชอบไปวัดเกาะเกร็ดแถวนู้นไม่กลัวด้วยเห็นไหม ที่นี่ก็คือท่าเรือวัดสร้อยทองนะเจ้าค่ะพี่ๆคนที่อยู่เมืองไทยก็รู้จักกันหมดนะคะ นี่ดูเลยเนี่ยเห็นไหมแต่เราไม่ถ่ายหน้าพี่เขาสองคนนะคะ เออเราถ่ายแค่มืออย่างเงี้ยเป็นคนใจดีค่ะประมาณเนี้ยก็เราทำ นี่เลยค่ะ น่ารักนะน่ารักเห็นไหมถ้าวางให้กับมือเนี่ย โอ้ยเนาะ น่ารักเขาใจดีเขาก็ได้บุญไปกับเราด้วยเนาะให้พี่สองคนมีความสุขทำบุญกับพี่ไปด้วยนะคะ มีความสุขในชีวิตนะครอบครัวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
เช่นกันขอบคุณค่ะ ปัญหาหนักเบาเราแก้ไขได้ เราต้องมีสติถ้าเรามาวัด เราต้องเป็นคนใจดีใจเย็นอย่างกานิกาก็เป็นคนใจร้อน แต่ว่า เราก็มาคิด เอ๊ะเราร้อนไปแล้วมันได้อะไรเนาะ
ลงสิลงลง
นี่เลยค่ะ ลง
เจ็บ
โอเคนะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะกานิกาก็จะขอลง คลิปไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าสงสารเนี่ย หลานสาวตัวน้อยแล้วก็เขาต้องมารอเรานะคะ แล้วเขาเพิ่งได้1 เดือนเองค่ะ หลานสาวนะคะเพิ่งคลอดออกมาได้1 เดือน ก็ เขาก็ เหนื่อยเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยหลานนะคะ ดูนู่นเลยชมวิวเลยนะคะ วิววิว thank you very much Kannika TV เฮ้ มาวัดเห็นไหมเนี่ย นี่เลย เดี๋ยวจะชมวิวทางนู้นนะคะ พอดีพี่คนใจดีผู้หญิงผู้ชายเขายืนอยู่ไม่อยาก ให้ติดรูปภาพกันนะคะโอ้ นี่เลย bye bye ขอบคุณเจ้าค่ะ สวัสดีเลย โชคดี good luck to you.